สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีเช่นเคยนะผม
ไปลูกไป
วันพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายพี่บีนะครับบ้านโนนสงเปื่อยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่3-4ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นควายนุ่มรอนะครับควายแม่ลูกก็มีนะครับควายสาวก็มีเดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนแน่นะผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องเนาะ
แม่นจ้า
อยู่3-4ตัว
จ้า
เอาตัวแรกก้อนนี่เป็นควายนุ่มเนาะ
พ่อยหนุ่มหน่อยจ้า
ควายนุ่มน้อย
จ้า
มีซื้อป่ะครับนี่
เจ้าภูเขาจ้า
เจ้าภูเขาเป็น
ลูกชายของภูเขาไฟจ้า
ลูกชายภูเขาไฟ
แม่น
อายุหลายเนี่ยครับนี่
ปี4 เดือนจ้า
ปี4 เดือนเป็นควายนุ่มน้อยอยู่
จ้า
นะครับแต่โครงสร้างใหญ่ได้สูงเลยนะครับ
สูง135จ้า
135 มีใบของเพิ่นเกิดป่ะครับนี่
บวก ใบเกิดมีอยู่เพิ่นติดเป็นน้ำรถแม่จ้า
ยังแต่ว่ามีมาให้อยู่เนาะ
มีอยู่จ้ามี
มีเอกสารใบเกิดเพิ่นอยู่
แม่นมีครบละทั้งใบทั้งหลอด
นะครับ สำหรับ ลูกชายภูเขาไฟตัวนี้
จ้า
เจ้าภูเขานะครับผม มาเบิ่งความรอของเพิ่นนะครับควายน้อยนะครับผมปี4 เดือน
จ้า
สูง135เบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก้อน
น่ะ
หน้ารอเลยครับหัวของใหญ่พี่น้องครับนี่
จ้า กระบาลนี่
หน้า เขาสวยเนาะนะครับเขาเปิดงาม
จ้า
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผม
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจำข้อมีครบนะครับแข้งขาใหญ่ดี
จ้า
ผู้ที่ว่าตามหาควายนุ่มนะครับรอๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ เบิ่งครับความหนาของเพิ่น แบบหนาตึ๊บนะครับนี่เนื้อหนังดี
จ้ะ
อ่ะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเพิ่นมือตำหนิเนาะ
บ่มีจ้ะ
รับประกันตำหนิเบิ่งท้ายของเพิ่นนะครับ กกหางพุ่มหางเป็นพัวนะครับ อันทะสวย นะครับเบิ่งอันทะเพิ่นก่อนนะครับนี่อันทะเสมอกัน ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์พร้อมฝูงนะครับ เจ้าภูเขา
จ้ะ
นะครับวัยปี4 เดือนสูง135ลูกชายภูเขาไฟตัวนี้
จ้ะรอ
เปิดไลน์นะครับนี่
เปิดไว้105,000 บาทจ้ะ
100,000กับ5,000กับตอนที่เขา
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
เอาบอกเบอร์ไว้ก่อนพี่
095-663-4190
ของพี่บีนะครับเปิดตัวแรกไว้ลูกชายภูเขาไฟครับผม
จ้ะ
100,000กับ5,000เนาะ
รอจ้ะได้ไปว่าผิดหวังดอกนี่
อ่ะ จูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน นะครับสำหรับ ควายนุ่มหน่อยตัวนี้นะครับผม 105,000นะครับต่อรองราคากันได้ เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับ เป็นควายสาวหน่อยเนาะ
จ้ะ
มีซื้อป่ะครับนี่
น้องกันกล้วยจ้ะ
น้องกันกล้วยเป็นลูกสาวของ
กล้วยน้องบัวลำพูจ้ะ
ป๋ากล้วยน้องบัวลำพูตัวนี้มีใบเนาะ
จ้ะ มีจ้ะ
นะครับผมอายุ
ปี 4 เดือนบ่3-4 เดือนนะจ้ะตามใบเลยจ้ะ
ตามใบเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งเอกสารก่อนนะครับสูงไรนะครับนี่
สูง133จ้ะ
133นะครับสำหรับลูกสาวปากกล้วยน้องบัวลำพูเฮา กำหนดคลอดเดือนมีนานะครับ64นะครับเดือนนี้เดือน8กับปีประมาณปี 4-5 เดือนเนาะ
4 เดือนจ้ะ
ประมาณนี้ นะครับเอกสารของเพิ่นตามที่ว่าเขียนไว้
จ้ะ
สูง 133มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับผม
จ้ะ
ลำตัวยาวเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เมียน
ลำตัวยาวหนาใหญ่ดีนะครับผมอ่ะ
จ้ะ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นก้อนนะครับหัวโหนกนุ่นดี
หน้าสวยหัวหมูทอง
หัวโหนกหมอท้องเขาเปิดสวย
เมียน จ้ะ
นะครับผมโอ้บกพร้าวใหญ่แข้งขาดีเล็บดีไม่ตำหนิหยัง
บ่มีจ้ะ
เบิ่งขอขาเพิ่นพี่น้องครับขอขาใหญ่ นะครับเล็บน้อยกอดก็ได้ก็ไล่ซีขาเลย หลังตรงสวยนะครับลำตัวยาว บั้นท้ายใหญ่ดีหางเป็นพั่วนมซีเต่าเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้พันธุกรรมของกล้วยน้องบัวลำพูนะครับผม
ปลากล้วยจ้ะ
น้องก้านกล้วย
จ้ะ
นะครับวัยปี4-5 เดือนนะครับสูง133เปิดไลน์นะครับนี่
เปิด250,000 บาทจ้ะ
250,000ราคานี่ต่อได้ให้เขา
ต่อได้จ้ะ
มาเบิ้งตัวจริงได้ก่อนเนาะนะครับผมว่าเพิ่นสิสวยขึ้นในกล้องบ่นะครับผมเบิ้งหน้าตารถพี่น้องครับ
จ้ะ
หัวโหนกนู่นขวานคูสองทางมีครบนะครับผม
แม่นจ้ะคนทัดดอกไม้ก็มี
ขวานทัดดอกไม้ก็มีนะครับสองขางเนาะ
จ้ะ
นะครับฝั่งนี้ก็มี
จ้ะ
นะครับผม
ควรดีจ้ะตกสวง
หนาตึ๊บเลยนะครับผมพี่น้องครับนี่ผู้ที่ว่าอยากได้ไป
จ้ะ
พัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับพี่บีเปิดไว้ที่250,000เนาะ
จ้ะ
ต่อรองราคาได้อาจุงไว้พี่ครับจุงให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินให้ย่างกัน นะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้ อ่ะจุงผ่านกล้องไว้เลยครับนี่ครับผม ผู้ที่ว่าสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวเราเบิ้งโคมลูกกันต่อนะครับ มาเบิ้งนะครับโคมแม่ลูกโคมสุดท้ายกันครับลูกเพิ่งคลอดหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะขวดวันที่14
เพิ่นอาจจะห่วงลูกนิดนึงนะครับผมแม่พันธุ์นี่ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่กันตองจ้ะ
แม่ก้านตองเพิ่นเป็นเล่ากองเลยพี่
ควายงามไอ้ทางอุทัยแม่จ้ะสายอุทัย
สายอูไทย สูงหลายนะครับนี่
สูง142 43นี่จ้ะ
142บวก
จ้ะ
ลูกตัวน้อยๆเพื่อนเป็นลูกสาวเนาะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด เพิ่งคลอด
วันที่14
14 เดือนนี้เนาะ
แม่น
เป็นลูกที่ไหนพี่
ลูกที่2จ้ะ
ลูกที่สอง มีเอกสารเนาะ
มีอยู่จ้ะ
เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเพิ่งคลอดนะครับอาจจะตื่นลูกนิดนึง
แม่น
เดี๋ยวจังเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกแค่นึง นะครับคลอดวันที่14 สิงหาเนาะ
จ้ะ
เพิ่งคลอดได้ บ่กี่มือ
จ้ะ
นะครับผม เบิ้งแม่พันธุ์กันก่อนครับเบิ้งค่อยเบิ้งลูกกัน นะครับแม่พันธุ์จะห่วงลูกนิดนึงอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนจ้ะ
นะครับสามอ่องเป็นผีเสื้อเลยนะครับผมสามอ่องอก
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เท้าใหญ่ตาแต้มแก้มจ้ำมีครบหน้าเขาสวย นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งลำตัวก่อน แล้วก็ค่อยเบิ้งเอานะครับผม ลำตัวยาวนะครับผมเนื้อหนังดี นะครับ เบิ้งทางท้ายกันนะครับในควายสาวนะครับอยู่ในคอกเพิ่นมาเบิ้งเอา นะครับ นมสีเต่าเนาะ
จ้ะน้อง
นมสีเต่าขวัญตกสวงขวา นะครับผมขวัญตกสวงฟังขวานะครับตกกลางสวงเลย ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่มาเบิ่งตัวจริงกันเอาพี่น้องครับเล็บดี นี่คือลูกสาวของเพิ่น นะครับไว้ ประมาณ2 อาทิตย์ไปครับเนี่ย
14 15มื้อประมาณน่ะจ้ะ2 อาทิตย์
14 15 มื้อ
จ้ะ
นะครับผม2 อาทิตย์นะครับนี่ ลูกกับวิตามินเนาะ
บ่จ้ะบ่มี
ออกมานะครับผม
หัวใหญ่ดีตลก
กะโหลกใหญ่นะครับผมนี่เบิ้งลูกเพิ่น
แม่น
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้คมลูกคมนี่พัฒนาต่อนะครับแม่สูง142บวกเนาะ
จ้ะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด นะครับ เปิดไปหลายที
เปิดไว้260,000 บาทจ้ะ
260,000กับตอนให้เขา
ต่อได้คือเก่าจ้ะ
นะครับมาเบิ้งตัวจริงกันเอาพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นหวงลูกแล้วก็มันแดดร้อนพร้อมนะครับ แต่ว่าโครงสร้างนี่
หยุด
ใหญ่ยาวนะครับตัวนี้ นะครับอัตลักษณ์เด่นเลย260,000
จ้ะ
นะครับต่อรองราคาได้เอาบอกเบอร์ไว้กันพี่
095-663-4190
ที่ว่ามื้อนี้เปิดก็มีควายหนุ่มรอเนาะ
จ้ะ
ลูกภูเขาไฟหัน
ตัวหนึ่ง
แสนกับ5,000
จ้ะ
แล้วก็มีลูกสาวของ
กล้วยหนองบัวลำภู
กล้วยหนองบัวลำพูหัน 250,000แล้วก็ปิดท้ายด้วยคมไม่ลูกคมนี่นะครับแม่สูง142ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเพิ่งคลอดนะครับผมสีแบงไปพี่น้องพันหน้าต่อ
200,000จ้ะ 160,000 บาท
260,000ตอนทุกตัว
จ้ะต่อได้ทุกตัวจ้ะ
นะครับมาเบิ่งตัวจริงกันเอานะครับอยู่โนนทรงเปื่อยนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีแต่สภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ